ครับก็สวัสดีนะผมวันนี้ก็มาปักเบ็ดครับ นะฮะมากับน้ากุ้งแล้วก็ทีมงานนะฮะ อยู่ฝั่งนู้นเลย นะฮะ หมายสวยครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหมายกัน โอเคครับ นี่ครับหมาย เอาต่ำๆเลยนะกุ้ง เอาให้ติดพื้นเลยเอาปลาไหลด้วย นะครับ เขาได้ปลาแล้ว อันนี้แหนอะไรแหนแดงปะ เพราะแหนตัวนี้นี่หว่าไปเลี้ยงกบ หมายสวยครับ ดูครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะไม่ใช่เป็นฝาย นะ นู่นไปทางนู้นนะมีแต่ น้ำนะฮะมันท่วมขึ้นมา นี่เรามาปักเบ็ดกัน ปล่อยให้น้องกุ้งปักไปครับ นี่นะครับเดินมาเจอ รูปลาไหลนะฮะ อันนี้ใส่ไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มันมีสองรูนะครับตรงนี้รูหนึ่ง
มาเข้า
นานาเห็นไหมครับนี่ รูมัน นี่ รูใหญ่มาก นี่รูนึงแต่ไม่รู้ว่ารูไหนมันจะขึ้นรูไหนนี่รูหนึ่งครับ
ไม่ได้ปลาอะไรเหรอ
ปีข้างหน้าข้างหน้านั่นน่ะตรงช่องว่างเลย
ใส่ตรงนั้นแหละ
เออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
หลุดหรือเปล่า
หลุดแล้วมั้ง
เร็ว
เห็นคันไหม
ถ้าไม่ได้ปลาไล่กลับบ้านเลยนะ
อุ้ยคันจม เอา นี่นะฮะ กินแล้วครับอุ้ยลากเข้าไม้เหรอ
ดึงขึ้นไปก่อน
อุ้ยหลุด อุ้ย หลุดนะครับ
โอ้ยปลา
ปลาอะไร
ปลาเล็กนิดเดียวเอง
โห
ปูกำลังกิน
ปลาช่อนตายเหรอ
ปูมันกินท้องแล้วเนี่ยยังไม่ตาย
โอ้
มันโดนกินแล้วนะครึ่งนึง มันติด
ปลาเล็กครับ เอา นี่ฮะเรามาดูปลากันครับ
โอ้ปลาหมอยักษ์
เฮ้ยปลาหมอ เฮ้ยปลาหมอตัวโตอยู่นี่ฮะ
อืม
นี่อันนี้ก็ดึง ปลาหมออีกเปล่า
เบี้ยวนี่สิ
อุ้ยปลาหมอตัวใหญ่นี่ว่า
ใส่นู่นเลย
เอาถุง เหยื่อดิทีนี้
อันนี้ใส่เดี๋ยวจับเขียดใส่ ตอนนี้ไม่มีเหยื่อ
ไปครับ เฮ้ยขาด
ไม่อยู่
ไม่อยู่
โอ้ยเบ็ดงอเลย
เรามาดูช้าดิ
อยู่จริง ดึงที่ปุ๊บเลยอันนี้น่าจะใหญ่นะดูตามทรงอยู่เนี่ย ใหญ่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 จริง
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ยกขึ้นมายกขึ้นมานี่เฮ้ยปลาดุก
เอาแล้วครับผมไอทิศปลาดุกครับผม
ปลาดุกครับปลาดุก
ปล่อยดีไหม
เว้ย โอ้ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหเหลืองอ่อยเอ้ยนี่เลยเฮ้ย
เกือบหลุดอ่ะ
เอาถุงมาถุงมา โอ้โห
นี่แหละครับผ้มตัว
โอ ยนี่ครับ
รอยเหยื่ออย่างเดียว
กำปากถุงดีๆกำปากถุงดีๆ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เออแค่นั้นแหละ นะครับดูต่อไปนี่คันนี้ <coughs> คันนี้หัวทิ่มเหมือนดึกดึก ดึกดึกไหม เหยื่อหมด
เหยื่อหมด อันนี้ใส่
สองแต้มใหญ่ๆแล้วครับ ไม่รู้ว่าน้องมันได้มาเปล่ากี่นี้
ไม่รู้กันนะ ถามออมใจนะ
มีตัวน่ะ นู่นนู่น
โอ้ปลาหมอ
เอาแกะก่อนเลย
เอาที่ก่อนใช่ไหม
แกะก่อนเลย
โอ้ปลาหมอครับ ได้ไปนี่ไม่ต้องกลัวป่วยนะครับเนี่ย
ใส่นี่ไม่ต้องกลัวป่วยใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม ปล่อยครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยนะครับปล่อยใส่เตา
โอ้ยปลาดุก
ไปครับเปิดกล้องครับอย่าไปร้อนตัว
ไหลไหลนู่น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 
ไหนนะ กุ้งเจ้าไม่เอามือได้ไหม อู้ลืมเลยโอ้เขาก็ลืมกัน
นู่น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 ตัวมันอยู่นู่น
เดี๋ยวค่อยๆใจ
มันน่าจะกินลึกอยู่นะ
ดูก่อนกินลึกเลย
โอ้มัน นั่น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 เห็นไหม
โอเคอยู่
โอเคอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมต้องค่อยๆถอดดิผมต้องค่อยตัดนี่ก่อน ค่อยตัด
ระวังหนามนะ ตัวใหญ่ปะ
เอาได้อยู่
เท่าเดิมตัวเท่าที่หลุด
ดึงมาดึงมาดึงมา
ถอด
ถอดเลยเฮ้
มาแล้วครับต้องใจเย็น
ยมาแล้วหนึ่งแต้มปลาไหล สวยอยู่
ๆดูกล้องงาน
นี่ฮะ
นี่ครับผม
ปลาไหลครับ โอเคโอเคปลดเลยเฮ้ยมันกินปลายปากพอดีเลยน่ะจะหลุดละ
เดี๋ยวมันกินทะลุอีกไม่เป็นไร
โอเคครับผม
ได้เองเดี๋ยวได้เองไม่ต้องกลัวหรอกถ้ามันไม่หลุดอ่ะ
มันหลุดไปตัวหนึ่งแล้วตอนหัวค่ำเลย
มันหลุดไปตัวหนึ่งแล้วหัวค่ำอ่ะ
ผมต่ำหรือเปล่า
เฮ้ยหลบหน้ากล้องหน่อยเออนั่นน่ะ หลุด ว่าแล้วโธ่
พันเลยอ่ะพันหลายรอบเลยอ่ะ
ใช่ปลาไหลชัวร์
เอาเหยื่อมาหน่อยเหยื่อมาหน่อย
เอาเหยื่อไปให้พี่หน่อย นี่นะครับปลาไหล1ปลาหมอ2ปลาดุก น่าจะ8 ขีดได้นะครับตัวนี้
8
นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับเราก็มาดู เบ็ดอีกแล้ว
ก็ไปฝั่งค่อยก่อนก็ได้
เอาไล่ฝั่งนี้เลยก็ได้
ตัวนี้นะประมาณไม่ต่ำกว่า10 โลครับ
<laughs>
ใหญ่นะไม่ได้พูดเล่นนะไม่ได้ตลกนะเนี่ย
เฮ้ยปลาดุก
ปลาช่อนครับผม
ปลาช่อน <laughs> นี่ฮะ
โอ้โหนึกว่า10 โลเมื่อกี้ นี่ครับผม
โอ้ สวยๆครับ
ชื่อหอยเรือง
โอ้ขี้เดือนตัวนี้น้ำตัวนะ
นี่ไส้เดือนนะที่ผมเปลี่ยนเมื่อกี้ครับ ในถุงเมื่อกี้ผมซื้อมาไปใน
ถุงวางไว้ไหนนี่
บอกแล้วอันแรกก็มีคลิปแล้ว
นี่ฮะ
หวยเรือง
กลับมาเลยต้องใช้เจ็บปาก
เนี่ย ดูกันไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยครับร่องกลางนั้นเราเข้าไปในได้สบายเลย
ดักปลาไหลไว้ดิตรงนู้นน่ะ
เอาสบาย ไอ้นี้ทุกรอบเลยนะไอ้เนี้ย
ฮะ
อยู่เมื่อกี้มันลาก
ไม่น่าไปดูก่อนคลิปเลย
ปลาไหลปลาไหลพี่พิษ
ฮะ
เร็วเร็ว
ไหลใหญ่ไหม
ไหลใหญ่ดิเร็วรอคลิปเนี่ยรอคนขายเนี่ย
เอ้า
แล้วรออะไรเนี่ย
ตัวใหญ่
เนี่ยอุ้ย อ
เอาแล้วครับผม
ุ้ย ตัวใหญ่ครับโอ้โห
ไปอีกแล้ว
ตรงนู้นก็เอาขึ้นหนึ่งนะครับตรงนู้นครับ เอาถุงนี่เอาใส่ถุงก่อน
ลึกด้วย
ฮะ <laughs> นี่ครับ กินลึกวะเนี่ย ลึกคุณอ่ะ
เนี่ย
นี่ฮะ
ถ้าพูดถึงเอาเบ็ดเดินเข้าไปในนี้ได้นะสบายเลย เยอะ
ไม่ต้องเอาออกครับ
เอางั้นเอาคันนู้นมาคันตรงที่พี่บอกอ่ะ
นั่นน่ะไอเบ็ดข้างบนบนนั่นน่ะเอาเดินเข้าข้างในเลย
ฮะ
ยังไงก็ได้ปลาไหลอย่างเดียว
โอ้ตัวใหญ่มากครับ
นะเก็บไปหมดเลยแถวข้างบน
ฝั่งนู้นก็เอาเบ็ดขึ้นแล้วครับ ยังไม่รอเลย สงสัยอดใจไม่ไหว
ตรงนี้มันหลายรอบแล้วมันจะได้หลายรอบแล้ว
ใช่ใช่
ปลาไหลอ่ะ วนหลายรอบแล้ว
เอ๊ะ นี่ครับดูครับ
งานมาตอนกู
โอ
วันนี้เราไป้นี่แล้วมาลองก่อน
ฮะ
ฟังเนี้ย จะเอายังไง
เอาเปลี่ยนเป็นไส้เดือนเลย ตัวใหญ่ดีว่ะ เฮ้ยเนี่ยนะฮะพอดีน้องเขาเดินมาก่อนนะฮะ
บอกว่ากลัวมันหลุด
กุ้ง
ฮะ
จับโชว์
ก็บอกแล้วให้ผมเอาจริงเป็นนี่แหละ
นี่
กลัวมันหลุดก็เลยไม่กล้าลงน้ำต่อ
เนี่ย
บอกแล้วให้ผมเอาจริง
นี่นะครับ
อะไรโม้นะ
พอดีน้องเขาเดินมาจับทากก่อนนะครับเขาเจอเขาเลยเอาขึ้นไว้ให้
น่าจะประมาณครึ่งโลครับดูทรงไป
นี่ครับ โอ้
อ่ะถุงล่อมันดูดหลายรอบแล้วปลาไหลตัวนี้เนี่ยมันไม่ติด
ดู นะฮะโอ้หมานนี่นะครับตัวใหญ่ด้วยครับขาวเพเลยครับเนี่ยอยู่ในน้ำอ่ะ
เกลียดเลย ไหนปลาอะไร ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาลงไปเอาลูกนั่นน่ะเห็นไหม
ปล่อยมันปล่อยมัน
เห็นไหมเอาเห็นหัวมันไหม
มันตายแล้ว
เอ้ย
มันมรณภาพ
เอ้าเว้ยนั่นน่ะตายเฉยเลยตู
ตัวใหญ่กว่าเลย
สูสี
สูสีเลยอ่ะ
เล็กกว่า
สวย
หลังนี้แล้วเนาะผมก็ผ่านดิ ผมไม่ได้เป็นคนใส่เนาะ
โอ้ครับ โอ้หมาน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 โชว์โชว์โชว์น้องชายโชว์
ติดตั้งแต่รอบแรก
นี่นะครับโอ้โห
ปลาเพิ่งตายเนี่ย
เออเพิ่งตายเพราะว่าเบ็ดเพิ่งเกี่ยวเหยื่อไปตอน3 ทุ่มเนี้ย
3 ทุ่มนี่
นู่นนู่น
อยู่กลางทาง
เดินไปสุด
อันนี้บ้างเจ้าอยู่กลางทางไม่เห็นบ่
ขึ้นมาสูงเนี่ย นี่ตรงนี้แหละ
หมา
โอ้หมาเอาขึ้นมาแน่นอนเลยเนี่ย นะ
โดนเขียด
อุ้ยตัวสวยดิวะ
สวยครับ
นี่ฮะเอ๊ะลอยลอยให้เห็นเห็น
แจ๋ว
ลอยให้เห็นเห็นส่องไฟดูหน่อยนี่แจ๋ว
หันมาหน่อย โอ้ไม่เจอคนใส่เลยเนี่ย
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
สักพักนี่แหละ
แจ๋ว
อย่าไปตกใจของแบบนี้
บอกแล้วที่โล่งๆเหยื่อเขียดได้เรื่องเว้ยเฮ้ย
โอ้ยเอาขึ้นมาใช่ไหมนี่
ไม่ได้เอาขึ้นมา
แปลว่าหมาตัวนั้นแหละทางนั้นน่ะ
เออ
ไปใส่อยู่ตรงนู้นเลยนู่น
เออใส่อยู่นู่นนะ
เนี่ยในป่าตรงนี้นี่ พี่เดินหลอก
โอ้เอากุ้งปลดเลยกุ้ง
มีข้างหน้าอีกอันหนึ่งเนี่ยเบ็ดนะ
โอ้รอบนี้ครับนี่ครับ ดูครับรอบนี้
เขียดใส่น้ำที่ใส่นี่
หมานหมาน
บอกเลยให้เอาจริง
อืม
หมามายามให้เลยวันหลัง
นะครับ รอบนี้ดูครับ หมานรอบนี้คุ้ม นะฮะ รอบนี้คุ้มครับรอบนี้คุ้มคุ้มมากเลย
หลายรอบได้อยู่นะ
ไอ้ยาวออกครับไอ้ยาวออกเออถอดเบ็ดมาแล้ว ไอ้ยาวออกครับ <laughs> นี่นะครับนะที่ได้ อันนี้ของรอบตอนหัวค่ำนะฮะ ยกกระชังเลยก่อนจะเอาพวกนี้ลงนี่ฮะ รอบตอนหัวค่ำนะครับ มีปลาไหล1ตัวปลาดุก2ตัวปลาช่อน3ตัวนะครับ อันนี้รอบ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ฮะปลาช่อน เลย นี่ครับหมานครับวันนี้หมาน นะฮะให้ดูนะกุ้งด้วยครับ เดี๋ยวนะกุ้งบอกไม่เห็นผมเลย นี่ครับ หมานหมาน
หาอะไร
โอเคมั้งโอเคครับนะมาครับเรามาดูอีกรอบครับรอบเที่ยงคืนฮะ อันนี้มุดลึกเลยครับอยู่ไหม
ไม่รู้
ไล่ตามดิไล่ตามเลยโอ้โห ปลาไหลชัวร์เลยนะเนี่ย
ไหล จะอยู่หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อยู่กับผม
โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ดิ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใส่กลางใส่กลาง
ใส่กลางเอออยู่ที่มือเลย นี่
ตายแล้ว
ตายไหมตาย
ตายแล้วครับผม
โอ้ตายก็โอเคเอาขึ้นมาเลย
มันจะได้หรอปะ
เออไม่ได้เอาเบ็ดมาเปลี่ยนเลยป่ะ
นี่
คันเบ็ดเออ
นี่อยู่ตรงนั้น
นี่ฮะปลาไหลแล้วครับ โอ้ปลาไหลเยอะเว้ยเฮ้ย นี่ครับ มาแล้วครับ ปลาไหลครับโอ้โห นี่ฮะ ปลดได้ไหมปลดได้มั้ง
ได้
เออ
ในถุง
นี่เอาถุงไป
นี่ฮะ
ปลดได้ไหม
ปลดได้แล้ว นี่ครับ โอ้
ครั้งแรก
หมาน อันแรกกระปังอีกแล้วครับ กุ้งกุ้ง
อยู่แล้ว
โอ้ยไม่อยู่
ดึงลงดินเลย
เออ พลาดนะครับตัวนี้พลาด
ฮะไม่กล้าใครมันเลยขนาดนั้น
ผ่านไปตัวหนึ่งใช่ไหม
ปลาอะไร
น่าจะปลาอะไร
ปลาดุก
หลุด
เอ้า
โอ้
ดึงเบาๆเองเนี่ย ดึบๆเลย
รอบนี้ได้ตัวเดียวนะครับผม เนี่ย
หลุดหนึ่ง
เดี๋ยวคลิปนี้จะรวมเลยนะครับผมเพราะว่า ดึกละ
ลุ้นตอนเช้าทีเดียว
เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปรวมอยู่ โอ้ นี่แกเห็นมันลอยนะครับแล้วเขาก็เอาเบ็ดหย่อนนะฮะ โอ้
ในถุงเมื่อกี้ลูกพี่
หมานว่ะ
มันนอนรอแล้วไง
เออ นี่นะฮะเรากำลังจะเปลี่ยนเหยื่อทีนี้น้องเขาเห็นว่ามันลอยอยู่นะครับเขาเลยเอาเบ็ดเสียบแล้วก็เกี่ยวเหยื่อแล้วก็เอาเบ็ดหย่อนลงไป
ขนาดแป๊บเดียวนั่นนะ
ได้ขึ้นมาเฉยครับ นะฮะปลาไหลโอ้
มันจะได้เห็นสูวะ
เอา
กินอย่างลึกอ่ะ
กินลึกด้วย
ดูดหรือเปล่า
ดูดแล้ว
เออ ตัด เนี่ยโอ้โห เลยไม่ได้ดูช็อตเด็ดเลยกี่นี่โอ้โหไอเราก็นึกว่าตัวเล็ก เห็นยิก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 อยู่ โอ้เสียดายเลยเฮ้ย ช็อตอย่างสวยเลยกี่นี้ วัดขึ้นมาเลยอ่ะ เออ โอ้
เหยื่ออยู่นี่เด้อเหยื่อ
ดูดิ เออ เออ นี่นะครับ 3 รอบนะฮะ ไปไหน
เอานะ
เออ นี่นะครับ 3 รอบฮะ โอ้โหปลาดุกกับปลาช่อนตัวนั้นเธอเป้งๆเลยว่ะ แย่ลงถังเลย แย่อุ๊แย่ลงถังเลย เออ นี่นะครับ มีแต่ตัวสวยๆครับปลาไหล นะครับ ชิวๆ สไตล์บ้านๆ ก็คลิปนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยว จะมีตอนเช้าอีกทีหนึ่งก็คือ ได้ดักบั้งรันไว้ด้วยนะฮะปลาไหลเยอะมากครับ บ่อนี้ไอ อ่างใช่ไหมหรืออะไร
อ่าง
อ่างนี้สุดยอดครับอ่าง แถวบ้านน้องนะฮะ โอเคครับนะผมฝากด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ